สถานีโทรทัศน์ JCTV เสนอ เรื่องจริงจากคนจริง ชีวิตเฉียดตาย นักเลงดีช่วยคน พระศึกแต่งงาน กุศลจิตคิดแต่จะให้ พบกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในรายการโรงซ่อมจิตทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการโรงซ่อมจิตค่ะ เป็นประจำทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้ค่ะ เราจะมีนัดกันที่ JCTV แห่งนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่พาคุณผู้ชมมาอยู่นะที่แห่งนี้เลยค่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ นั่นคือพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ค่ะ แห่งสยามพารากอนนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะเจนนี่พาคุณผู้ชมมาอยู่ในงาน งานวัดลอยฟ้านะคะญาณสังวร หนึ่งร้อยหนึ่ง จิตตนครค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วเจนนี่พาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศงานแถลงข่าวที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโยค่ะบรรยากาศก็โอ้โหร่มรื่นชื่นมื่นค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงานวันจริงของจริงแล้ว เอาเป็นว่าบรรยากาศจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ เจนนี่จะพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งบุญกันในช่วงหน้าค่ะ